อยากให้แกว่งจริงๆค่าเงินบาทนิ่งๆอ่ะดีสุดสำหรับคนทำธุรกิจนะครับไม่ต้องไป
ค่ะ
bet กับตัว หรือว่าทำ hedging อะไรต่างๆกับตัวค่าเงินมากมายอ่ะนะครับเอาให้ scope กับตัว ธุรกิจหลักง่ายกว่านะคิดว่ายังไงก็ตามก็ยังไงค่าเงินก็คงเหวี่ยงแหละตาม policy ที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ด้วยด้วยภาพรวมเนี่ยวันนี้จะเป็นการ report ตัวเดือนธันวาเนาะ คาดหวังตัว ยอดในการส่งออกเนี่ยประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญนะครับก็ ถ้าคิดในการ growth เนี่ยเดือนธันวาปีแล้วเนี่ยไม่ใช่ปีแล้วปีสองพันยี่สิบสามนะครับเมื่อเทียบกับปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยจังหวะของการ growth ขึ้นมาเนี่ยจะบวกขึ้นมาสักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับที่ตลาดคาดหวังไว้ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ายังบวกด้วยตัวเลขที่ค่อนข้างสวยนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากโมเมนตัมเนี่ยแน่นอน ฝั่งของตัวเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ปิดอยู่ในโซนสักประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน กว่านะครับดังนั้นเนี่ยการดึงเข้ามาที่โมเมนตัมของเดือนธันวาถ้าเกิดปิดด้วยการ growth สักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสัญญาณของเร็ว ทิศทางเนี่ยของกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นภาพภาพของกราฟที่ ถอยลงมานิดนึงนะครับก็ตาม seasonal เพราะเราจะเห็นว่าสัญญาณของตัวภาพรวมของตัวเดือนธันวาเนี่ยจะมีจังหวะของการแผ่วๆลงมานิดหน่อยเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงของการเฉลิมฉลองแล้วเนาะจังหวะของการที่จะส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยมันส่งออกไปเก็บแล้วตั้งแต่ช่วง quarter สามเนี่ยปลายปีก็เป็นภาพของการซื้อใช้จ่ายมากกว่ามากกว่าการที่จะเร่งส่งออกเนี่ยตาม seasonal ก็คือฤดูกาลเนี่ยธันวามันแผ่วอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเส้นสีเหลืองเนี่ยวันนี้แผ่วลงมาตามคาดก็คืออยู่ในโซนขยายตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแถวแถวประมาณ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยกราฟมันก็จะทิ้งตัวมาตรงนี้มันก็คล้ายๆเป็นเส้นขนานกับสองเส้นนี้เนาะไอ้เส้นสองพันยี่สิบเอ็ดอันนี้อาจจะ error นิดนึงนะครับช่วง ช่วงการ ประเด็นพวกโควิดต่างๆขณะที่โมเมนตัมในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มเริ่มดีขึ้นก็เป็นโมเมนตัมที่ปกติก็เริ่มเข้ามาโซนนี้เนาะก็แม้ว่าแม้ว่าธันวาอาจจะมีจังหวะของการที่ถอยมาอย่างเงี้ยแต่ก็อยู่อยู่ในภาพของการที่เทียบกับตัวสองพันยี่สิบสามหรือว่าสองพันยี่สิบสองเนี่ยสัญญาณของการ ส่งออกก็ยังสูงสูงกว่าทั้งทั้งหมดนะครับในนี้ด้วย keyword ของ ภาพรวมของส่งออกไทยเดือนธันวาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะเมื่อเปรียบเทียบกับตัวธันวาด้วยกันแล้วก็โดยรวมทั้งปีก็ ถือว่าเป็นจุดสูงสุดใหม่นะครับสำหรับตัวการส่งออกของตัวไทยเนี่ยทำได้ดีครับปีที่แล้วปีนี้ก็คาดหวังว่าถ้าเกิดภาวะความผันผวนของตัวทรัมป์เนี่ยไม่ได้กระทบในเชิงเศรษฐกิจโลกในเชิงการส่งออกมากมายเนี่ยสัญญาณของ ปีนี้เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มของการที่เติบโตของการส่งออกได้ดีนะถ้าเกิดเศรษฐกิจกลับมา ทั่วโลกได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆดูกันตัวเลขส่งออกไทยก็น่าจะออกช่วงสายๆนะครับช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมง ประมาณนี้
แต่ว่าบน บนบาทแบบนี้อะที่มันเริ่มแข็งมาแล้วก็ overhang คุณทรัมป์เอาไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้หุ้นแนวส่งออกช่วง ช่วงเนี้ย ช่วงอะไรวะ กุม มกรากุมภานี้ จนถึงงบออกคงยังไม่ได้เป็นกลุ่มที่หยิบมาเล่นกันมั้ง นะ เข้าใจถูกไหม?
อ่าผมว่า selective buy มากกว่าคือ
อะฮะ
ถ้าเกิดภาพภาพหลักอ่ะเราจะเห็นว่าบาทมันเริ่มกดลงในเชิงของตัวหน้าหุ้นกลุ่มส่งออกอ่ะอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แรงมากเนาะเพียงแต่ว่า selective buy ถ้าเกิดมี story ในการ support จริงเนี่ยสัญญาณก็พอที่เก็งได้ถ้าเอาภาพภาพรวมบ้านเรา เอ่อรถยนต์รถยนต์ผมว่า เหมือนยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแรงมากครับยังไม่ค่อยแบบนั้นก็ผมว่ากลุ่ม auto คงคงยังไม่ไม่ไม่ได้มีแรงเก็ง สวนขึ้นมานะครับกลุ่มธุรกิจอาหารเครื่องดื่มส่งออกเนี่ย
อะฮะ
กลางๆแล้วกันนะครับมันไม่ใช่ช่วง season เท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องไปรอ
จริง
งบในช่วงต้นต้นปีก่อนช่วงปลายปลายปีงบมันอาจจะเบาๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากสำหรับตัวหน้าหุ้นชุดพวกนี้นะครับส่วนชุดที่สามเนี่ยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตัวนี้ผมว่ามีหวังอ่าฮะอาจจะสวนกับเทรนด์ของตัวค่าเงินได้เหมือนกันนะกลุ่มอิเล็กก็ยังคงคาดหวังครับหน้าหุ้นอิเล็กที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ
อา
High Technology เนี่ยยกตัวอย่างเช่นล่าสุดฝั่งของตัวทรัมป์พยายาม kick off project เอ ไอ อย่างเงี้ยหน้าหุ้นที่มันลิงก์กับแบบเนี้ยผมว่ายังเป็นจุดหนึ่งที่ได้ประโยชน์ซึ่งบ้านเราก็แน่นอนตัวที่เบอร์หนึ่งเลยนอนมาเนี่ยเดลต้านะครับเดลต้า
อือฮึ
แม้ว่าจะเป็นหุ้นเหมือนเดิมคือหุ้นที่ พี อี สูง valuation สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แต่ท้ายสุดผมว่า มันก็จะเล่นทรงเนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วก็ท้ายสุดอะกำไรของ analyst อะจะค่อยๆปรับขึ้นมา เองนะครับก็เชื่อว่าเชื่อว่าเป็นภาพแบบนี้คือ Delta จะไม่ไม่เล่น พี อี ถูกอะจะเล่น พี อี ที่แรงตราบใดก็ตามที่เทรนด์เทคโนโลยีโลกเนี่ยยังอยู่ในโซนแบบนี้หุ้นหน้าหุ้นหน้า ยู เอส Tech อ่ายังยังเป็นภาพของการ outperform ได้อยู่เนี่ย อืมการจะหาจังหวะของการเล่นที่ อืม พี อี สมเหตุสมผลตามทฤษฎีเนี่ยผมว่ายากนะครับในเนี่ยจุดนี้ก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าเดลต้าน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง
ครับ
win นะในขานี้แล้วก็ถ้าลองไปเนี่ยอย่างฝั่งของตัว Qualcomm แม้ว่าตัวธุรกิจเก่าของเขาเนี่ยถ้าเกิดเป็นอยู่แค่เก่าอ่ะผมว่ามันก็จะไม่ได้ไม่ได้เชิงของ การให้ valuation ที่ premium นะครับเพียงแต่ว่าปีนี้ปีนี้เดี๋ยวค่อยๆจับตาดูว่าสัญญาณของ story ของเขาคือการทำ margin ที่สูงขึ้นเอากำลังผลิตไปเล่นที่ตัวตัวสินค้าที่ มันมี high margin นะครับซึ่งแน่นอน portion อาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดทำได้จริงเนี่ยแล้วเริ่มกระตุกเรื่องของตัว margin ขึ้นเนี่ยความคาดหวังของตัวตลาดเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับปีนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งแต่ราคาหุ้นต้องบอกว่ามันไล่ขึ้นมาก่อนตั้งแต่ปีแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจุดเปลี่ยนของปีนี้ทำได้จริงอ่ะราคาหุ้นจะยืนอยู่และมี upside นะครับ ประมาณนี้เลยเนี่ยก็ก็คิดว่าอิเล็กทรอนิกส์ตัวเด่นจริงๆก็ยังอยู่แค่สองขานี้นะครับสอง สองตัวนี้อยู่ตัวอื่นก็เล่นก๊อกแก๊กตามเขาเรียกว่า หน้าหุ้นที่อยู่โซนล่างอะแต่ส่วนตัวผมนี้คิดว่าตลาดไปต่อต้องใช้หุ้นโซนบนในการดึงดึงอัดต่อนะครับอือฮึการงัดหุ้นโซนล่างณภาวะแบบนี้ก็
อือฮึ
ยังไปได้ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะเพราะว่าแน่นอนหุ้นโซนล่าง มักจะมีตำหนิมักจะมีปัจจัยลบบางอย่างที่
ไม่งั้นมันไม่อยู่ล่างครับ
ค้างไว้อยู่อืมเนาะยกเว้นแต่ว่าโอเคหุ้นโซนล่างแล้วปัจจัยลบอะมันปลดล็อกโอเคอันนี้พร้อมที่จะดึงกลับขึ้นมาเช่นเดียวกันถือว่าณภาพแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วหุ้นโซนล่างปัจจัยปลดล็อกมันไม่เยอะนะครับในในเชิงของรายตัวแต่ละตัวเนี่ยมันยังปลดล็อกรายตัวได้ไม่ค่อยเยอะมากเนี่ย
<coughs>
โดยภาพรวมก็ยังคิดว่าประมาณนี้นะครับเก็งได้แต่เก็งขึ้นมาก็ยังยังไม่ได้กลับมาแบบที่เดิมนะครับ
อือฮึ อ่า ชิ้นส่วนยานยนต์
ประมาณนี้
No เครื่องดื่ม เฉย ๆ อิเล็กทรอนิกส์ยังพอได้อยู่ แล้วพวกส่งออกพวกเนื้อสัตว์ล่ะ เออ ไหวไหม พี่ทรัมป์มาจะกินมากขึ้นไหมอะ?
อืม ผมว่ากลางๆแล้วก็โทนของ Analyst ค่อนข้าง
กลางๆนะ
แบร์เลยทีเดียวคือคน Analyst ปีนี้อย่างที่
ลงด้วยซ้ำไปนะ
อย่างที่ดูกันทั้งตลาดอะไม่ค่อยไม่ค่อยบูในเชิงของการส่งออกของอ่าในเรื่องของตัวกลุ่มเนื้อสัตว์เท่าไหร่นัก
โอเคปีนี้ไม่ใช่เนื้อสัตว์
นะครับ ในเนี้ย ผมว่าเนื้อสัตว์อาจจะกลางๆเพียงแต่ว่าระยะสั้นคือสัญญาณของตัวอีเวนต์หรือว่าราคาของผลิตภัณฑ์น่ะมันกลับมาดีขึ้นอาจจะเพิ่มเพิ่มแรงเก็งบ้างในระยะสั้นเพียงแต่ว่าภาพหลักตลาดยังไม่ได้เปลี่ยนมุมนะครับถ้าเอา
ไม่ใช่ออโต้
Food and Beverage เนี่ยจริงๆ Beverage อาจจะยังเป็นตัวหนึ่งที่ทำตลาดได้ง่ายกว่า
อืม ๆๆโอ
ประมาณนี้ครับก็ถ้าเรียงจริงอิเล็กทรอนิกส์
เก็ต
Beverage Food แล้วก็ Auto ในชุดส่งออกเนาะในในภาพ
โอเค
sector ส่งออกเนาะครับ
โอ้เย